สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตุ๋มเอาบรรยากาศอยู่แปลงผักมาฝากค่ะ ผักกาดเขาออกดอกแล้วจ้า อันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ ลมแฮงๆ นี่เป็นต้นหอมค่ะ นี่ก็เป็นพวกผักชีค่ะ ผักชีลาวจ้ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยค่ะ กำลังยากๆ มาจ้า มื้อนี้คิดถึงก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ผักกาดนี่กะดองไปขายเนาะจ้ะ คั้นส้ม บ้านเฮาก็เอิ้นคั้นส้มไปขาย ผักชีลาวกำลังพอกินเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักชี ผักชีบ้านค่ะ ผักชีใบมนบ้านเฮาอะค่ะ พันธุ์แบบบ้านๆ หอมๆ จ้ะ บ้านสวนก็จะปลูกอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกแล้วก็เฮาก็เก็บพันธุ์เองทุกปีค่ะ พอฮอดฤดูเฮาก็เอาเก็บพันธุ์มันไว้เนาะจ้ะ เวลานั้นเฮาก็เอามาหว่าน ผักอยู่บ้านจะมักกินผักชีใบมนแบบบ้านๆ นะจ๊ะ เม็ดมันเฮาก็เก็บไว้ เวลาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว เฮ็ดหมูแดดเดียวเสียจ้ะ เฮาก็เอาเม็ดมันมาใส่ได้หอมๆ นะจ๊ะ เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ ปีนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะจ้ะ อยู่บ้านสวนหนาวอยู่ แต่ว่าก็บ่หนาวแฮงจ้ะ ผักก็เลยบ่ค่อยงามปานใดค่ะ แต่ก็พอได้กินอยู่จ้ะ นี่ก็จะเป็นผักกาด ผักกาดขาวเนาะจ้ะ เก็บไปบางส่วนแล้วค่ะ เก็บไปขายค่ะ อันนี้ก็เอาไว้กินเนาะจ้ะ ใกล้จะปีใหม่ก็ส่วนมากก็สิเฮ็ดหมูกระทะกินกันเนาะ ก็สิใส่ผักในสวนของเขาเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นพริกเนาะจ้ะ พริกขี้หนู ต้นน้อยๆ นึงเด้อจ้ะ เม็ดเต็มเลย สดชื่นค่ะ อยู่ในสวนอากาศดี ลมแฮง เสียงต้นลานกะ เนี่ยค่ะ เสียงดังขนาดเลยจ้ะ ลมมันแฮงๆ บางส่วนก็กู้ไปแล้วค่ะ ผักเขา อันนี้คือดอกโหระพา แก่แล้วกินบ่ทันค่ะ ปลูกหลายๆ ก็บ่ค่อยกินกันบ่ปานใดดอกค่ะ ส่วนมากยายก็สิคั้นส้มแล้วเอาไปขายเนาะค่ะ คั้นส้มกระเทียมแน่ หอมแน่ แล้วก็พวกผักกาดพวกเนี้ยค่ะ ขายดีจ้ะ คั้นส้มไปขาย ผักกาดบ้านเฮา อันนี้รุ่นหลังค่ะ แม่ตุ่มละมักมักตื่นเช้าขึ้นมาก็อยู่สวนผักกันแบบนี้ละจ้ะ อันนี้ก็ช่วงสายๆ แล้วแต่ก็บ่ฮ้อน อากาศดี คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยจ้า บรรยากาศสวนผัก พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ